เมนูของป๊าป๊ามังคุดวันนี้หนังไทยเป็นเหตุคืนเขาดูหนังใน
เมื่อ
Netflix เรื่อง Hunger ภาษาไทยคนหิวเกมกระหายอย่างกระหนังบู
ชื่อ ชื่อ
เป็นหนังที่เกี่ยวกับการทำอาหารเมนูหนึ่งที่เขาทำในหนังคือข้าวผัดไข่แล้วป๊าป๊ามังคุดรู้สึกว่ามันดูง่ายมากอยากทำบ้างดึกคืนนั้นจึงมาคดข้าวจากหม้อหุงข้าวดิฉันไปแช่ตู้เย็นแล้วบอกว่าห้ามกินเด็ดขาด
เม กลาง ก่อนจะเริ่มลงมือทำอาหารก็มาสาธยายว่าในหนังเขาทำหลายเมนูมาก ฉันอยากทำตามทุกอันเลยเดียวก่อนก็ได้พ่อเอ้ยใจเย็นๆทีละอย่างเนาะเอาเมนูนี้ให้มันกินได้ก่อน
อัน เอาที
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็ไปไปทำข้าวผัดกันนี่ปุกกี้เธอมาดูถ้าเป็นเชฟตัวจริงต้องตอกไข่มือเดียวได้
นี่ แต่คนนี้ตัวปลอมไงเปลือกไข่ก็เลยลงไปด้วย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นแน่นอนลองอีกครั้งเฮ้ยครั้งนี้ได้
แล้วก็หันมากล่าวด้วยความมั่นใจว่า แต่ฉันจะไม่ได้ทำตามสูตรเขาแบบเป๊ะเวอร์นะ ฉันจะ adapt เอาวงเล็บคิดสูตรขึ้นมาเองเตี๋ยวใส่ตะไคร้ผัดไทยใส่ผักชีก็ทำมาแล้ว
วง ก๋วย
เมนูต่อไปคงไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วแหละ
เชฟคนนี้ว่าประสบการณ์เยอะแล้วแต่ถ้วยประสบการณ์เยอะกว่า
สภาพถ้วยก็คือผ่านสนามรบมาเยอะ ไปซื้อใหม่ไหมไม่มันแตกอย่างนั้นล่ะ
มาต่อกันที่วิธีทำขั้นตอนแรกใส่น้ำมันลงไป
ตามด้วยไข่ที่จะต้องเป็นการตอกด้วยมือเดียวเท่านั้นแล้วก็ขยี้ขยี้แล้วก็เอาไข่มาพักไว้ก่อนแล้วทำไมไม่ผัดต่อไม่เข้าใจอ๋อ
เสร็จ แล้ว อ่ะ ออก
คือมันเป็นอย่างนี้ทุกคนเชฟบอกว่าข้าวผัดเนี่ยความจริงแล้วจะต้องทำด้วยไฟที่เป็นเตาแก๊สต้องไฟแรงๆ เพื่อให้ได้กลิ่นไหม้ของกระทะ
แต่บ้านเรามีเตาไฟฟ้าไงก็เลยต้องทำวิธีนี้
เติมน้ำมันอีกรอบนำหอมและกระเทียมลงไปผัดก็เหมือนเดิมเอามาพักไว้ก่อนตอนนี้ก็ต้องเตรียมเครื่องปรุงต่างๆ
และ ตอน
ไว้ผงชูรสรสดีต้องพร้อมน้ำมันอีกครั้งข้าวสวยที่แช่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่เมื่อคืนลงไปก็หันมากล่าวว่าขั้นตอนนี้สำคัญมากเราจะต้องบดขยี้ข้าวไม่ให้มันติดกันให้มันแตกเป็นเม็ดๆแต่ห้ามให้เละแล้วก็ยืนทำอยู่ท่านี้นานมากยอมใจในความมุ่งมานะอดทนพยายาม
ใส่ เท แล้ว แล้ว ยอม
มีคนคอมเมนต์มาถามว่าป๊าป๊ามังคุดชอบทำอาหารไทยหรอคำตอบก็คือชอบทำอาหารทุกชนิดทำแบบไม่ได้ชอบธรรมดาแบบชอบทำมากทำไม่หยุดรสชาติไม่ต้องพูดถึงเรียกปอแตกตึงมารอได้เลย
หรอ ชอบ
อันนี้แค่แซวขำๆนะบางอย่างเขาก็ทำกินได้อร่อยด้วยชีวิตรอดมาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะเขาทำอาหารให้กินทุกวันนี่แหละค่ะ
มี
ขยันทำให้กินแบบนี้ไงก็เลยไม่ผอมสักทีไม่ถนัดรักษาหุ่นแต่ถนัดรักษาคุณมากกว่า
ไม่
พอพอพอไม่อวยแล้วเดี๋ยวมีคนแย่งอ่ะถึงไหนแล้วทีเนี้ยใส่ข้าวลงไปแล้วก็ใส่หอมกระเทียมแล้วก็ไข่ที่ผัดไว้ตอนแรกแล้วก็มาขยี้บดบี้ให้เข้ากัน
เสร็จ ยืน
ทำอยู่นานแล้วก็บ่นพึมพำพึมพำว่าทำไมข้าวกับไข่มันดูไม่ค่อยเข้ากันทำไมยังดูเป็นก้อนๆอยู่ฉันก็เลยแนะนำว่าเธอลองใช้ตะหลิวกดกดบี้บี้แบบนี้ดูสิไม่ได้นะปุกกี้ไม่ได้นะเดี๋ยวข้าวมันเละโอ้พอคุณแล้วยืนคนนานเป็นชั่วโมงขนาดนี้เมื่อไรจะได้กินบี้นิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรหรอกก็หันมากล่าวว่าถ้าไม่อร่อยให้โทษดิฉันเดี๋ยวใจเย็นๆนี่แค่ช่วยคนเฉ
ข้าว ดิ ไม่ โอ้ บี แล้ว เดี๋ยว ยๆแล้ว
ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาวก็หันมาบอกว่าเธอรู้ไหมว่าทำไมฉันต้องเหยาะไปที่ขอบกระทะเพื่อให้มันได้กลิ่นไหม้ของซีอิ๊วขาวโอ้เป็นไงล่ะเทคนิคขั้นเทพด้วยเกลือหนึ่งกำมือใหญ่เข้าไปไตหายแน่นอนแรกขึ้นสมองคำสองขึ้นสวรรค์ใส่ผงชูรสอีกหนึ่งกำมือด้วยพริกไทยเครื่องปรุงต่างๆให้เข้ากันแต่ต้องคนแบบมีเทคนิคแบบให้เครื่องปรุงต่างๆซึมเข้าไปในเม็ดข้าวแล้วก็ใส่พริกสดและผักชีที่เตรียมไว้
โอ้ ตาม กิน ทำ ตาม คน เสร็จ แล้ว
ก็คงเลงคงเลงให้เข้ากันอีกรอบแล้วก็มาชิมรสชาติกันเอาแล้วทำไมไม่เป่าก่อนมันดาดปากไหมล่ะนั่นใหญ่เขาไม่เป่าวะซ่านมันจริงหรอ
เสร็จ เชฟ แต่
แต่หน้าตามันดีเว้ยทุกคนกินนะว่าไป
น่า อาไหน
ดิฉันลองชิมบ้างสิเฮ้ยทุกคนมันได้อยู่อยู่ที่แปลว่าได้จริงๆถึงแม้ว่ามันจะจืดไปหน่อยเมื่อกี้ก็เห็นใส่เกลือไปเยอะอยู่นะไหนลองเติมมะนาวกับน้ำปลาซิมันจะดีขึ้นไหม
ได้ แต่ อา ปรากฏว่าดีขึ้นรสชาติใกล้เคียงกับข้าวผัดมากขึ้น
เมนูนี้ให้หกเต็มสิบครั้งแรกอะเนาะไม่เป็นไรครั้งต่อไปต้องดีขึ้นกว่านี้แน่ๆหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจที่รู้แน่ๆเลยคือดิฉันมีน้ำยาปลานิลตีนไก่ได้ขาดลูกชิ้นสำคัญคือวันนี้ดิฉันมีถั่วฝักยาวคือทุกคนกินขนมจีนน้ำยากับถั่วฝักยาวเป็นอะไรที่ดิฉันชอบมากคนคิดว่ากินขนมจีนน้ำยากับผักอะไรอร่อยที่สุดคอมเมนต์มาบอกกันได้ตัวไปแซบแทะตีนไก่ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเฮดัว
ครั้งแรก แต่ เสีย ที่ ทุก ขอ